สวัสดีครับ ผมอานนท์นะครับกับ BBmac Service คลิปนี้ก็ได้แกะ สำหรับตัว iPad Air 4 นะฮะ iPad Air 4 ตัวนี้เป็นเครื่องที่ ยังอยู่ในประกันอยู่เลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือเครื่องเนี่ย โดนน้ำมานะฮะสังเกตดู คราบน้ำที่แบตเตอรี่นะครับคราบน้ำที่จอ เครื่องชาร์จไม่เข้านะครับ ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ประกันได้ เพราะว่าหมดเงื่อนไขคือเครื่องโดนน้ำโดนความชื้น BBmac Service นะครับ รับแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะ iMac หรือ MacBook MacBook Air MacBook Pro ที่โดนน้ำหรือ อุปกรณ์อะไรที่ไม่สามารถเคลมประกันได้นะครับ เรายินดีที่จะซ่อมแล้วก็ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น iPad Air 4 โมเดลก็จะเป็นตัวเดี๋ยวนะ ตัวนี้ A2316 นะฮะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ตัวใหม่เลยนะครับ ประกันเหลืออีกตั้งหลายเดือนนะครับ เกือบปีเลย ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ โดนความชื้นไปแล้ว น่าจะ โดนน้ำฝนนะครับ ไหลเข้าในช่องของตัว ชุดระบบชาร์จ นะครับ สังเกตดูข้างในมาดูใกล้ๆลำโพงก็จะออกแบบมาค่อนข้างจะดังดีกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ Touch ID จะอยู่ที่ตัว นะครับในตัว Home Touch ID ก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ส่วนองค์ประกอบภายในแบตเตอรี่จออะไรต่างๆ ก็เป็นตัว Retina แล้ว ตัวนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า ชาร์จเข้าไหม เพราะก่อนหน้านี้ชาร์จไม่เข้าเลยนะครับ น้ำ เข้าไปในส่วนของตัว ชุดระบบชาร์จ นี่สังเกตดูนะครับ เข้า อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำเผื่อท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone iMac หรือ MacBook ต่างๆนะครับ ที่มีปัญหาฝาก BMAX ไว้ด้วยนะครับ ส่วนสาขาต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาต แปะไว้ใต้ลิงก์นะครับ ตอนนี้มี 3 สาขา ก็ part ต่างๆ งานซ่อมงาน service ทั้งหลายติดต่อ BBmac Service ได้ หรือช่อง Channel BBmac Service นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ หรือ add ID Line จากตรงนี้ได้เลย สอบถามปัญหาเข้ามา แล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปให้ข้อมูลนะครับ ว่าอาการนี้ราคาเท่าไหร่ประมาณไหน ค่าซ่อมใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ราคา ประกันนะครับ ประมาณนี้ ขอฝากไว้ด้วยคลิปนี้ผมอานนท์กับ iPad Air 4 ขอลาไปก่อนนะครับกับ BBmac Service สวัสดีครับ